เที่ยวทอดน่อง EP นี้เสกโต้งพาเพื่อนๆขี่มอไซค์ลุยฝ่าสายฝนเที่ยวกันต่อที่ประเทศอินโดนีเซียครับ โดย EP นี้เราจะพาเพื่อนๆเดินทางไปยังทะเลสาบโทบา ทะเลสาบปากปล่องภูเขาไฟที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และทะเลสาบปากปล่องภูเขาไฟจะแตกต่างจากทะเลสาบทั่วไปหรือเปล่านะ EP นี้ไปหาคำตอบด้วยกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับเสกะโต้งอีกแล้วนะฮะ และนี่คือรายการเที่ยวทอดน่อง EP นี้เรายังพาเพื่อนๆเที่ยวทอดน่องกันต่อที่ประเทศอินโดนีเซียครับ โดยใน EP นี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศออกไปเที่ยวนอกเมืองกันบ้างครับสำหรับการขับขี่รถนอกเมืองเนี่ยเส้นทางสายหลักเขาก็จะเป็นลักษณะของถนน2เลนวิ่งสวนกันแบบนี้นะฮะไม่ว่าเพื่อนๆจะไปที่เมืองไหนก็จะเป็นถนนลักษณะนี้ตลอดเลยครับและถนน2เลนนี้ก็จะผ่านทั้งชุมชนย่านการค้าที่จอแจทั้งผู้คนและก็รถนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ในพื้นที่ตรงนี้ครับและด้วยลักษณะทางกายภาพของถนนที่เป็นแค่2เลนสวนกันนะครับทำให้หลายครั้งมีรถที่พร้อมจะแซงออกมาในเลนตรงข้ามตลอดเวลานะครับเพื่อนๆอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยเพียงเท่านี้นะครับการเดินทางบนท้องถนนที่ประเทศอินโดนีเซียก็จะยังคงสนุกและก็ปลอดภัยตลอดทั้งเส้นทางครับและอีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือปั๊มน้ำมันจะมีให้บริการเฉพาะในเมืองหรือตามชุมชนใหญ่ๆเท่านั้นดังนั้นก่อนออกเดินทางไม่ว่าคุณจะใช้รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ก็อย่าลืมเติมน้ำมันให้เต็มถังกันนะครับ
เฮ้ย ข้างหน้าฝนปะเนี่ย
อะไรนะ
ข้างหน้าฝนปะเนี่ย
เราสองคนเดินทางออกจากตัวเมืองเมดานมายังไปได้ไม่ทันถึงไหนเลยนะครับพระพิรุณก็ประทานสายฝนลงมาให้เรียบร้อยอีกแล้วเหมือนอย่างเคยนะฮะซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นปกติของประเทศในแถบเส้นศูนย์สูตรนะครับที่จะมีฝนตกค่อนข้างชุกด้วยเหตุนี้นะครับทางร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ในอินโดนีเซียเนี่ยก็มักจะเตรียมเสื้อกันฝนเอาไว้ให้กับผู้เช่าด้วยนั่นเองครับแต่ตอนนี้น่าจะยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องเอาเสื้อกันฝนออกมาใช้เพราะเขาบอกว่าฝนตกหนักมักจะตกไม่นานอ่ะเดี๋ยวเราพักรอฝนกันสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ
1 hour later.
แต่จนแล้วจนรอดนะฮะก็ยังไม่มีทีท่าว่าฝนจะหยุดตกสักทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนจากตกหนักๆเนี่ยมาเป็นตกปรอยๆแทนอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นแผน2ฮะตอนนี้จำเป็นต้องห่อสัมภาระด้วยเสื้อกันฝนที่เราเตรียมมาแล้วก็เดี๋ยวเราคงต้องออกเดินทางกันต่อเพราะตอนนี้เราเสียเวลากับการรอฝนตรงนี้ไปนานพอสมควรแล้วครับ จากตัวเมืองเมดานนะครับไปจนถึงที่พักของเราในค่ำคืนนี้ที่บริเวณริมทะเลสาบโทบาเนี่ย Google ได้คำนวณระยะเวลาในการเดินทางไว้ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งแต่เนื่องด้วยสภาพถนนและก็ฝนที่ตกลงมาทำให้เราต้องลดความเร็วลงเพื่อความปลอดภัยนั่นหมายความว่าเราจะใช้เวลาในการเดินทางนานขึ้นครับ
เอ๊ะเพทาชุ่มฉ่ำจังเลย
ใช่เพราะว่าตั้งแต่เราออกมาจากตัวเมืองนะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทะเลสาบโทบาก็คือ ฝนตกตลอดทาง เออพาพี่รุ่นไปด้วยทุกที่นะฮะ
เป็นไงเวลาขับ
ชิลมาก ก็
คือ
อากาศเย็นสบายไม่ร้อนขับขี่สบายนะ ถ้าเป็นถนนหลักเนี่ยก็คือดีอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าเพื่อนออกจากถนนหลักที่มันเป็นถนนซอยย่อยแล้วอ่ะก็ค่อนข้างขับด้วยความระมัดระวังเนื่องจากหลุมเยอะมากไม่อยู่ตรงตันอะไรอย่างนี้ แต่ก็ชิลๆนะฮะใครที่อยากมาลุยเนี่ย สามารถเช่ารถมอเตอร์ไซค์ได้หรือว่าขับรถก็ได้
ไม่น่าคุยอ่ะที่คิดนะ
และอย่างที่เราได้บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยจะมีให้บริการเฉพาะในเมืองหรือตามชุมชนใหญ่ๆเท่านั้นถนนในย่านก่อนเข้าทะเลสาบเนี่ยไม่มีปั๊มน้ำมันเลยครับโชคดีที่เราเจอตู้ขายน้ำมันที่ตั้งอยู่ในร้านขายของชำใครที่จะเดินทางตามเรามาเที่ยวในเส้นทางนี้ก็ต้องสังเกตหูไวตาไวกันสักนิดนึงนะครับ
ตรงนี้คือจุดชมวิว haranggaol นะฮะ นี่ซึ่งเป็นทางที่กำลังจะลงไปยัง ที่พักของเรา ริมทะเลสาบข้างล่างนู่น
หูยตัว ถ้าเซลงตรงนี้ก็คือ
ยาวไปเลยจ้ะ
ยาว ไปเลยแบบไกลเลยอ่ะ
จากจุดชมวิวนะครับก็เหลือระยะทางอีกแค่ไม่กี่กิโลเมตรก็จะถึงจุดหมายปลายทางที่ที่พักของเราที่บริเวณริมทะเลสาบแล้วครับ เส้นทางจากจุดชมวิวนะครับก็จะเป็นทางลาดลงเขาไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อนข้างคดเคี้ยวนะฮะเนื่องจากว่าถนนเนี่ยจะลัดเลาะไปตามหน้าผาครับ จากจุดชมวิวลงไปจนถึงริมทะเลสาบเนี่ยความสูงต่างระดับกันถึงเกือบ500 เมตรเลยทีเดียวนะฮะและหากเราลองสังเกตแนวสันเขาในบางจุดนะครับจะพบว่ามีความลาดชันสูงมากเนื่องจากมีความต่างระดับของความสูงกันมากถึงเกือบ1 กิโลเมตรเลยทีเดียวซึ่งแนวสันเขาในละแวกนี้ในอดีตก็คือแนวสันขอบของปล่องภูเขาไฟนั่นเองครับ และตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเดินทางมาถึงที่พักของเราในค่ำคืนนี้แล้วนะครับ ซึ่งที่พักของเราเนี่ยหาง่ายมากๆเลย เนื่องจากเป็นตึกสูง 4 ชั้น ซึ่งก็เป็นตึกที่สูงที่สุดในละแวกนี้เลยนะครับ และที่พักของเราก็คืออากาเป้โฮเทล haranggaol นั่นเองสำหรับใครที่ขับรถมานะฮะที่นี่หาที่จอดรถได้ง่ายสะดวกมากๆ เพราะบริเวณใต้อาคารเนี่ยเขารองรับรถได้เพียบเลยครับ ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ และอีกหนึ่งวิวที่สวยก็คือ ถัดจากลานจอดรถออกไป ก็จะเป็นวิวทะเลสาบสุดลูกหูลูกตาเลยจ้า อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินออกไปส่องวิวตรงนี้สักหน่อยหนึ่งในที่สุดเสกะโต้งก็ได้เห็นดวงตะวันลับขอบฟ้าในวันนี้แล้วจ้า นี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูห้องพักกันนะครับนี่สำหรับห้องพักของเราในครั้งนี้เป็นห้องหมายเลข304จ้า กดออดได้ด้วย เผื่ออยากเรียกใคร แทน นี่ มีน้ำให้2ขวด
เออดี แล้วคืออะไร
แม็กครีมเมอร์ไอ้นี่ครีมเทียมอันนี้เอาไว้ชงกับกาแฟ
<laughs>
เป็นยี่ห้ออินโดคาเฟ่
เออ
เหมือนยี่ห้อนี้เห็นบ่อยนะ
หรอ หรือว่าจะอร่อย
นั่นน่ะสิต้องลองชง
เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะคือเป็นข้าวเขาใช่ป่ะ
ใช่ jasmine tea เป็นชาดอกมะลิอะไรอย่างนี้
หรอ อาจจะอร่อยเนาะ นี่ทีวี
มีโทรศัพท์ให้ใช้นะฮะเพราะว่าเราสามารถที่จะอันนี้
สั่งเนาะ
สั่งเมนูอาหารขึ้นมาทานในห้องได้เออใช่
เนี่ยเขามีเบอร์ให้อยู่เนี่ย ขายชูอีกที่หนึ่ง น่ารักดี แต่ที่นี่ไม่มีใดนะทุกคน
เออที่อินโดเหมือนน่าจะไม่ค่อยมีไดให้ใช้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเตรียมมาเอง
และปลั๊กอ่ะมีให้เยอะแยะมาก ปลั๊กที่นี่อย่าลืมทุกคน เป็นกลม
หัวกลม
สองลองดูวงกลม นะ
อ่ะแล้วก็เตียงนอนก็กว้างขวางดีมีผ้าเช็ดตัวให้ใช้นะครับผม
เออ คือห้องสะอาดสะอ้านมากที่เนี่ยแนะนำ แล้วก็แนะนำอย่าลืมเอาไดมาด้วยไม่เจอไดสองที่แล้วไดเป่าผมแล้วก็เราอ่ะจัดมา7 กิโล ซึ่ง คิดว่าที่นี่จะมีไดก็เลยไม่ได้เอามา
ปรากฏไม่มี เออ อ่ะม้วนเข้าไปดูในห้องน้ำหน่อยอันนี้เราใช้งานเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่ามาแล้วก็เปียกโชกมาเลย
เออ นี่
อ่างล้างหน้าที่ตากรองเท้าอยู่
ที่นี่มีนะทุกคน
เออ
สบายมาก
ชอบความสายฉีดที่เหมือนบ้านเรานะฮะหัวไม่ได้หายแต่อ่ย่างใด
ใช อืม
ชักโครกมีน้ำอุ่นให้ใช้ก็ว่าไป
ใช่เดียว
อ่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในห้องพักที่กว้างขวางแล้วก็น่านอนพักผ่อนของเรานะจ๊ะ แค่แดน อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆออกไปดูวิวกันดีกว่านะครับผมว่า วิวด้านล่างจะเห็นภูเขาเป็นยังไงบ้างป่ะ
เฮ้ย เอ้ยเห็นป่ะอันเนี้ย มันมีสองที่แล้วนะคืองงมากว่าคืออะไรอ่ะ เห็นป่ะ
กิบหลัด นี่ อันนี้เผื่อหลายๆคนอาจจะสงสัยอ่ะให้ตัวเองเดาทางหนีไฟหรือเปล่าไม่น่าจะใช่
ให้เราหนีขึ้นข้างบนเพดานเหรอหรือว่า
<laughs> อ่ะอันเนี้ยส่วนมากเราจะเจอใน แถบประเทศที่เป็นมุสลิมก็คือเขาจะมีไอ้เจ้าสัญลักษณ์อันนี้นะฮะติดเอาไว้บนเพดานเพื่อที่จะได้รู้ว่า นครอันศักดิ์สิทธิ์ที่ซาอุดิอาระเบียหรือนครเมกกะเนี่ยอยู่ทางไหน เวลาที่ชาวมุสลิมเขาจะทำการละหมาดเนี่ยเขาก็จะได้หันหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะกับช่วงสาระเร็วแหมมีสาระเร็วมาฝากหลังจากที่ไม่ได้ฝากกันมานาน
นี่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  ให้ดูเมนูอาหาร นี่ดูราคา ถือโอเคนะ
จะบอกว่าราคาเป็นมิตรมากไม่ใช่มิจฉาชีพนะอันนี้เป็นมิตรจริงๆเพราะว่าแบบ
เออ เออ
เนี่ยอย่างพวกสปาเกตตี้คาโบนาร่านี่
เออ
28,000คิดมาก็ประมาณ56 บาท
กินแล้วเหมือนแบบ เหมือนมีมงกุฎ18ไม่ใช่ กินเหมือนแบบเอ้ยดูเหมือนแบบนางงามกินอะไรอย่างงี้
อ่ะอยากรู้ว่าหน้าตาอาหารและรสชาติจะอร่อยแค่ไหนป่ะเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันที่ห้องอาหารดีกว่า
กินเหมือนแบบ500อ่ะ
500อะไรอีกอ่ะ
ไม่ได้โจร500 500กว่าบาท
อ้าว
นี
เขาว่ามัน่ถูกกว่านั้นอีก
เออมานั่นแหละ
หลังจากที่เราอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆลงมาหาอะไรทานกันที่ห้องอาหารชั้น2เนาะ
อืม
จะบอกว่าวันนี้เหมือนปิดโรงแรมเลยจ้ะ ไม่มีแขกคนอื่นเลยทุกคน
ใช่
ทั้งๆที่เป็นวันเสาร์เนาะ
เมื่อกี้ได้ดูอาหารเป็นไงอะแพงไหมกินที่โรงแรม
ก็ อาหารโรงแรมเนี่ยราคาก็ค่อนข้างแบบถือว่าปกติเมื่อเทียบกับในเมืองที่เราไปกินกัน ก็คือจะอยู่ที่จานหนึ่งอ่ะเริ่มต้นตั้งแต่ 20,000 25,000 30,000 40,000อะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับว่า เลือกเนื้อสัตว์อะไร
อืมอืม
ประมาณเนี้ยก็ถือว่าราคาโอเคนะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยมันก็เหมือนแบบอาหารตามสั่งร้านทั่วไปอ่ะ40-50 ก็สามารถมาทานกันได้ เดี๋ยวเราก็จะมารอดูว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไงนะฮะแต่อีกหนึ่งอย่างที่พิเศษของที่นี่ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวก
อืม
facility ต่างๆ จ้า
นี่เดินมา
อ่ะ นี่
สไลเดอร์สไลเดอร์ เป็นสไลด์อีสานสไลเดอร์
อื้อหือ กล้าเล่นไหม
ฮะ
กล้าเล่นไหม
ปกติอ่ะมันนี่คนเล่นด้วยอ่ะมันก็อยากเล่นนะ เออแล้วไม่รู้แม่ง ลึกหรือเปล่าอ่ะ
ไอที่น่ากลัวมากกว่ามีคนเล่นหรือไม่มีคนเล่นคืออะไรรู้ปะปกติที่เคยดูรีวิวอะที่เนี่ยเขาจะขึ้นแบบสงบมากแบบน้ำนิ่งๆแล้วสไลด์ลงไปอะไรประมาณนี้
อ่าฮะ
พอเราสองคนมาเกิดอะไรจ๊ะคลื่นพายุรุนแรงจิบป่งเลย ไม่ทันไรฝนตกอีกแล้วนี่
ใช่นี่พามาดูนี่ดีกว่าสระว่ายน้ำดีกว่าซึ่งเปิด 24 ชั่วโมงนะที่นี่นะ
อ่ะ นอกจากสระว่ายน้ำแล้วเขาก็มีซาวน่าให้ได้ใช้บริการด้วยนะทุกคนฟรีๆสำหรับลูกค้านี่
เออ นี่ดู
มาแล้ว เราจะลงมาเล่นไหม
จริงๆหนาวอยู่มันเป็นไข้นะแต่ก็อยากใช้หก
ไหนลองแตะดิ อุ้ย
เรียกเลย
<laughs> เฮ้ยจะบอกอีกหนึ่งอย่างก็คือใครที่มาอินโดแล้วกลัวว่าจะมาแล้วแบบร้อนอ่ะขอบอกว่าไม่ร้อนแปลกไหม
ไม่หรอก
คือแบบลมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเย็นเรียกว่าเย็นกว่าทะเลบ้านเราอ่ะ พาไปไหนจ๊ะ
แอบเดินเล่นน่ะ
เฮ้ยน้ำท่วมน้ำขัง นี่ ว้าว
เฮ้ย คือต้องขอโทษเพื่อนๆทีก็เหมือนแบบไม่แน่เดี๋ยวอาจจะเหมือนอาหารเช้าตอนเช้าจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงคือเรื่องของเรื่องอะเรามาเย็นแล้วเราก็เลยเหมือนแบบ
อืม
นี่ต่างคนต่างจะเป็นไข้เลยนะก็เลยรีบอาบน้ำอะไรคือออกมาเหมือนนี่แล้ว
อืม ใช่
จริงๆโอ้โหบรรยากาศดูดีมากเลยนะ
เหมือนตอนที่เราถ่ายเพื่อนๆ
เออตอนนี้ก็มืดแล้ว
ดูจากจุดชมวิวอ่ะมันสวยมากเนาะ
เออสวยมาก
อืม
เอาไปนว่าเดี๋ยวตอนเช้าดีกว่าเดี๋ยวค่อยตัดภาพมา ให้ดูว่ามันเป็นยังไง
อืมประมาณนั้น
เออ
อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูอาหารที่โต๊ะเรากันดีกว่านะฮะทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือฝนเริ่มลงอีกแล้วไป
เออ
กลับโต๊ะกลับโต๊ะ แล้วตอนนี้เมนูอาหารเย็นที่เราสั่งก็มาแล้วจ้านี่อ่ะเดี๋ยวเราจะไล่เมนูให้ฟังนะครับก็จะมีตั้งแต่หมี่โกเลงก็เป็นเหมือนหมี่ผัดประมาณนี้แล้วก็ข้าวนาซีโกเลงก็จะเป็นข้าวผัด ถัดมาก็จะเป็นต้มยำอันนี้ต้มยำบ้านเราเองเพราะว่าที่นี่เขามีเมนูต้มยำทุกร้านเลยเนาะ
ใช่ อ่าฮะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นบรอกโคลีผัดนะฮะก็จริงๆตอนแรกตั้งใจว่าจะสั่งแบบเจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่เขาทำให้ไม่ได้เขาบอกว่าถ้ามันมีไข่ก็คือต้องมีไข่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ เขาให้ไข่ตัวเองแล้วกัน
อ่า
อ่ะลงมือชิมอันนี้เอาไป
ได้ นี่จะบอกว่านี้มื้อสองแล้วนะ
อืม
อร่อยมาก ก็อร่อยอ่ะข้าวผัด ใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่า คืออร่อยอ่ะก็อร่อยในแบบเขาอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เหมือนแบบรสชาติจัดจ้านเหมือนแบบได้ความเหมือน ขี้กระทะของบ้านเรา
อันนี้ยังไม่มีที่กระทะใช่ไหม
อย่าง
อืม อืมแต่ว่าที่เนี่ยเขาใส่พริกมาให้ด้วยอ่ะ อืม ก็ หมี่ผัดก็ ถ้าเป็นเขานะ เขาจะปรุงเค็มขึ้นอีกนิดนึง อันนี้รสชาติแบบไปทางจืดๆหน่อย อืม
อร่อย
ข้าวผัดโอเค
อืมข้าวผัดโอเคคนนี้มาทางบ้านเราเลย
อืม ไหนลองอย่างอื่น
หรือว่ามันแล้วแต่ด้วยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
อืม
ต้มยำชิมดิ
ต้มยำสู้บ้านเราได้เปล่า
อร่อยอร่อย เกือบมาทางบ้านแล้ว
อืม เอ้ยใช่เกือบคล้าย
เกือบแล้ว
แต่ว่า มันน่าจะขาดพวกเขาเรียกอะไรอ่ะ ตะไคร้ปะ ไอขาดเครื่องใบมะกรูดอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ที่ปกติมันจะอยู่ในต้มยำอ่ะ
เฮ้ย นี่ มาแล้วใบมะกรูดนี่ไง
เออว่ามันมีเออก็ว่าอยู่แต่ยังขาดตะไคร้ไง
เออเฮอ
มันก็เลยแบบได้ความแบบเกือบเกือบครบแต่ก็ให้มี แล้วขาดอะไรอ่ะ
ขาดอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่มันยัง
เออ
ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวอ่ะ
มันมาแล้ว
ขาดอะไรไม่รู้ อาจจะขาดเปรี้ยวมั้งถ้างั้นอ่ะ
อย่าให้พูดเลยมันจะดูไม่ดีแต่โอเค ใกล้เคียงละ
เป็นคนชิมที่ห่วยแตกมากเขาไม่ได้กลิ่นอะไรเลย <laughs> แล้วก็อันนี้ก็คือบรอกโคลีผัดนะฮะ
อืม
อืม ก็เหอะ
คือข้าวอ่ะ มาเยอะมากเลยนะคือแบบ จานหนึ่งอ่ะสองมือ หมดอ่ะ เยอะนะ
แต่จะบอกว่าราคาเนี่ยที่เห็นอ่ะ ก็คือเมื่อกี้ที่ดู30,000ก็คือคิดเป็นเงินไทยประมาณ60 บาท เยอะนะ
อ๋อ เยอะมาก
ถ้าเกิดเทียบกับการสั่งอาหารในบ้านเราเองอ่ะถือว่า
ข้าวผัดเนี่ยเหรอ
ใช่
เพราะฉะนั้นมาโรงแรมนี้กินในโรงแรมดีกว่าเนาะ
แล้วดู อืม
อืม
ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆมาที่นี่แล้วก็ไม่อยากจะออกไปไหนเพราะว่าขับรถมาไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะมานั่งชิลๆกินข้าวที่ ห้องอาหารของโรงแรมก็ได้แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆมากินในช่วงที่มันไวกว่านี้ที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกอ่ะ เราก็สามารถชมวิวพระอาทิตย์ตกรับหลังเขาได้
อืม
อ่า เดี๋ยวเราขอตัวทานข้าวเขาเสียงคลื่น แล้วก็วันนี้ก็คงจะต้อง รีบไปพักผ่อน หรือว่าจะลงมาเล่นน้ำ
ยังคิดอยู่เลยว่าเหมือนแบบจะเป็นไข้อ่ะ
แต่อากาศมันหนาวอยู่
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ไหว
ใช่แป๊บนึง และในขณะที่เราสองคนกำลังทานข้าวฟังเสียงคลื่นกันไปอยู่อย่างเพลินๆนะฮะ จู่ๆก็มีแขกอีกหนึ่งคนมาร่วมวงด้วยซะอย่างนั้นแหละครับ และแล้วมื้อเย็นในค่ำคืนนี้ก็อิ่มหนำสำราญกันไปทั้งคนทั้งเจ้าเหมียวเลยละฮะ กินกันหมดเกลี้ยงไม่มีอะไรเหลือตามสไตล์เสกะโต้งครับ
The next morning.
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคน ครับ ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ที่ห้องอาหารเหมือนเดิมนะ ก็ ที่นี่เขาจะมีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับ ก็สามารถเลือกได้แล้วก็เลือกมาแล้วเป็นนี่ไข่เจียวเห็ด แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะฮะ
พวกน้ำแล้วก็พวกสปาเกตตี้อะไรเงี้ยเลือกได้เหมือนพวกแบบนาซีโกเลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกได้
ใช่ แต่ว่าเรากินไปแล้วเย็นเมื่อวานนี้
อืม
เราก็เลยขออนุญาตเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างนะจ๊ะ แล้วก็
เอ๊ะ
สามารถเลือกนี่ได้ด้วยนะน้ำผลไม้ได้อีกคนละหนึ่งแก้ว เตงเลือกน้ำส้มเหมือนเดิม
อืม
ส่วนอันนี้เป็นน้ำอะโวคาโด
โห
ซึ่งไม่เคยกินมาก่อน อ่ะ ลองชิมไหม
ไม่หรอก
ไม่เคยไม่ลองเลยอ่ะ
ไม่หรอก
อะโวคาโดกาโดกาโดเนี่ย อืม หวานอร่อย ต้องลองไม่ลองเลยอ่ะ
ไม่เอา
เป็นคนไม่ลองอะไรแปลกใหม่บ้างเลยชีวิต อืม แล้วจะบอกว่าที่นี่นะเขามีน้ำอัดลมไซส์แบบจุ๋มจิ๋มนี้ด้วยอ่ะดูดิ ซึ่งบ้านเราไม่มีนะ อันนี้จะอยู่ที่ขวดละ10,000
อืม
คาดว่าน่าจะเป็นราคาโรงแรม เพราะว่าข้างนอกน่าจะถูกกว่านี้ อืม
อาหารรสชาติบ้านเราเลย
เหรอ จริงๆมันก็อาจจะเป็นรสชาติจากอิตาลีก็ได้ปะ อืม ไข่เจียวก็รสปกตินะฮะ
คือบ้านเรามากินได้ รอบตายกินหมู
อืมลองไหม ที่นี่เขาไม่มีซอสอ่ะ
เดี๋ยวก็ใส่เผ็ดเลยเนี่ย
มีไข่เจียวเผ็ดแล้วก็มีผัก แล้วก็สามารถนั่งทานข้าวตรงนี้นะครับพร้อมกับดูตอนเช้าๆเนี่ยก็จะมีแบบชาวบ้านเขาออกไปทำประมงเนาะ เพราะแบบละแวกตรงข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบกระชังเลี้ยงปลาอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ เหมือนนั่งดูวิถีชีวิตชิล
อืม เมื่อกี้น้ำใสเหมือนกันนะเห็นปลาเลย
ๆปลาน่าจะเยอะด้วยนะ
เห็นแม้กระทั่งพื้นทราย
สาเหตุที่เห็นเพราะว่าอะไรเช้าวันนี้คลื่นลมสงบ ไม่มีพายุเหมือนเมื่อคืน
อืม
เดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆลงไป สัมผัสบรรยากาศ น้ำกับทรายดีกว่า ไปดูซิว่า ทรายของภูเขาไฟเนี่ยมันต่างกับทรายจากริมชายหาดทะเลจริงๆยังไงบ้างเนาะ เห็นทะเลสาบกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้นะครับในอดีตพื้นที่ทะเลสาบโทบาเนี่ยเคยเป็นภูเขาไฟขนาดใหญ่มากในระดับ supervolcano มาก่อนครับโดยในพื้นที่นี้เคยเกิดการระเบิดของภูเขาไฟมาแล้วถึง 4 ครั้งและครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อราวๆ 75,000 ปีก่อนจนทำให้เกิดเป็นแอ่งยุบปากปล่องภูเขาไฟครับโดยแอ่งยุบนี้มีความยาวประมาณ 80 กว่ากิโลเมตรและก็มีความกว้างถึง 30 กิโลเมตรเลยทีเดียวทะเลสาบโทบาจึงเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซียและเป็นทะเลสาบปากปล่องภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ อิ่มจากมื้อเช้าแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะพาเพื่อนๆลงไปสำรวจน้ำข้างล่างกัน เท่าที่ดูก็คือน้ำใสจริงๆอ่ะเนาะ
อืม
ไหนคนตั้งใจจะมาเล่นน้ำไม่เห็นเล่นเลย
อืม เฮ้ย ฝนตกแล้ว
เออว่ะจริงมาจากไหนอีกอะ <laughs> คุณพระพิรุณ จะไม่หยุดไม่เว้นอะไรงี้
เป็นไงเย็นมาก้ไหม
นำ ไม่มาก เย็นแต่ไม่มาก
เย็นแต่ไม่มาก
ก็คือเย็นน่ะแต่ไม่ได้แบบเย็นขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
หรือว่าตอนนี้ป่วยก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
เย็นนะ
มีไก่แวะมาทักทาย
นี่ปลาเสือ ปลาเสือในตู้ปลา
ใช่ใช่ไหม
เออ ปลาเสือในตู้ปลาเขาเลี้ยงกันน่ะ
ที่มันพ่นน้ำอ่ะเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
มันมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
หรือก่อนที่มันจะไปอยู่ในตู้ปลามันก็อยู่ตามธรรมชาติมาก่อนนะจริงๆแล้วอะ
เออไม่รู้อ่ะ
ทำไมเขารู้จักแต่ปลาเสือพ่นน้ำอ่ะ นี่ลงมาเร็ว ฮะเขาจะเอาตีนสัมผัสแล้วนะว่าทรายตรงนี้เป็นยังไงบ้าง มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบเป็นทรายหยาบๆอะ ระวังระวังกางเกงเปียก คิดว่าทรายเขาเป็นยังไง
ก็ใส่หยาบอ่ะ
เนาะ
อืม
น่าเสียดายนะครับที่เราสองคนมีเวลาได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวริมทะเลสาบตรงนี้น้อยไปหน่อยนึงนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราเสียเวลาเดินทางฝ่าฝนกันนานมากๆเลยเลยไม่ได้พาเพื่อนๆไปทำกิจกรรมอีกเพียบนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆมีเวลาเหลือก็สามารถไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ที่พักได้เขามีทั้งกิจกรรมล่องเรือสปีดโบ๊ทในทะเลสาบหรือจะล่องแพแบบชิลๆก็ได้กิจกรรมตกปลาก็สามารถทำได้เหมือนกันรวมไปจนถึงการไปเที่ยวถ้ำนะแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าสนใจแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับที่สำคัญเราจะได้ไปซึมซับความยิ่งใหญ่จากใจกลางทะเลสาบเลยจ้า แต่ถ้าใครอยากมีกิจกรรมชิลๆในทะเลสาบโดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มก็เชิญมาลองสไลเดอร์ที่นี่นะครับเขาจะสไลด์ลงมาจากชั้น2แล้วก็ทิ้งตัวลงไปในน้ำเย็นๆในทะเลสาบด้านล่างบ้านไหนที่มีเด็กๆมาด้วยรับรองว่าต้องถูกใจน้องๆหนูๆแน่นอนเลยฮะส่วนเราสองคนก็เอาเท้าลงมาจุ่มน้ำในทะเลสาบพอเป็นพิธีวันเนี้ยเราสองคนได้มาเยือนแล้วนะ และนี่ก็คือการเดินทางเที่ยวทอดน่องของเสกะโต้งที่ทะเลสาบโทบาใน EP นี้นะครับ EP หน้าเราจะพาเพื่อนๆเดินทางกันต่อที่อินโดนีเซียแต่เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามและก็กด Subscribe เราไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกัน มาสรุปค่าใช้จ่ายจากการเดินทางเที่ยวทอดน่องของเสกะโต้งที่อินโดนีเซียใน EP นี้กันนะครับก็จะมีค่าเติมน้ำมันค่าที่พักแล้วก็ค่าอาหารรวมกันหารออกมา2คนเนี่ยเท่ากับเราใช้จ่ายกันไปเพิ่มเติมแค่คนละประมาณ860 บาทเท่านั้นเองจ้าซึ่งถือเป็นการเดินทางเที่ยวต่างประเทศที่ประหยัดมากๆเลยนะครับตามคอนเซปต์ของเราเลยจ่ายน้อยกว่าก็ไปได้มากกว่า EP หน้าเรายังคงเดินทางกันต่อที่ประเทศอินโดนีเซียเราจะพาไปตามหาน้ำตกที่สูงที่สุดแห่งเกาะสุมาตรารวมไปจนถึงภูเขาไฟ2พี่น้องที่ปัจจุบันก็ยังคงคุกรุ่นอยู่ปิดท้ายการเดินทางนะครับกับการพาไปแช่ออนเซ็นสบายๆกลางที่พักเที่ยวฟินขนาดนี้ EP หน้าห้ามพลาดครับ